ใช้น้ำเอามือจุ่มน้ำลงไปแล้วก็ลองทาปากขวดด้วย คือในสภาวะปกติบางทีลูกค้าเนี่ยเขาบรรจุเนี่ยอาจจะมีความเปียกชื้นอ่าโอเคเราใช้เวลาโดยประมาณ หนึ่งจุดสอง วินาทีต่อหนึ่งฝา ฝาก็จะเป็นฝาพลาสติกนะฮะ แล้วเราก็จะใส่ฟอยล์ไว้ใต้ฝา โอเค ทีนี้เราจะเริ่มเปิดฝาแล้วนะครับ เปิดได้เลย ไม่ทันแล้วหมดแล้ว